Nonny Diary
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาช่อง Nonny Diary กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวหนังสือกันนะคะ ทุกคนจะมาแนะนำหนังสือที่เอาไว้อ่านเตรียมตัวก่อนสอบนะคะ ก็นี่เลยทั้งหมด 4 เล่มตรงนี้เลยนะคะบอกเลยว่า หนาใหญ่และหนักมากๆเลยนี่ก็จะเป็นหนังสือนะคะของ WINNER STUDY นั่นเองค่ะ คือจริงๆอ่ะเราเคยแนะนำไปแล้วนะคะของ WINNER STUDY แบบนั้นมากแล้ว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามีหนังสือทั้งหมด 4 เล่มนะคะ คือออกมาแบบเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะว่ามีเล่มไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็อันแรกเลยนี่จะเป็น Winner 1000 Q คณิตศาสตร์นะคะ นี่ก็จะเป็นรวมข้อสอบต่างๆนะคะ ของวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็จะมีเป็น Winner 1000 Q ฟิสิกส์เคมีชีวดาราศาสตร์นะคะนี่ก็จะเป็นรวมข้อสอบวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้งหมด 1,000 ข้อ แล้วก็เล่มนี้นะคะ Winner Short Note มปลายค่ะ นี่ก็จะเป็นรวม 8 วิชาหลักเลยนะคะของมปลายเนาะแล้วก็น้องคนนี้นะคะ Winner Short Note มต้นนะคะ คือตอบโจทย์น้องๆมต้นมากๆเลยเนาะใครที่กำลังอยู่มต้นเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะแล้วดูให้จบคลิปเลย นี่หน้าตาเล่มก็จะสดใสน่ารักแบบนี้เลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูกันที่ Winner Short Note มปลายกันดีกว่านะคะ นี่เลยคือเขาจะเป็นสรุปนะคะ รวมตั้งแต่ม .4 จนถึงม .6 เลยนะคะและรวม 8 วิชาหลักเลยนะคะ ของมปลายนะคะ ที่ต้องเรียนเนาะก็จะมีภาษาไทย ภาษาอังกฤษ สังคม คณิตศาสตร์ เคมี ฟิสิกส์ ชีวะ และก็ดาราศาสตร์นะคะ รวมแบบวิทย์ทั้งหมดเลย แล้วก็สายศิลป์ทั้งหมดเลยอยู่ในเล่มเดียวกัน ซึ่งจะบอกว่าคุณสมบัติพิเศษนะคะ ของหนังสือ Winner Study นะคะ คือเขาสามารถแยกออกมาได้เป็น 2 เล่มค่ะ เห็นไหมทุกคน คือเล่มหนาๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าแบ่งออกมาได้เป็น 2 เล่มเลย เล่มแรกนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับสายศิลป์นะคะ ภาษาไทย สังคม คณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็เล่มที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นสายวิทย์ เคมี ฟิสิกส์ ชีวะ ดาราศาสตร์ ดูดิทุกคน คือเล่มหนาจุใจมากๆเลย สีด้านข้างนะคะ ก็จะแบ่งเป็นแต่ละวิชานะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูละกัน คือบอกเลยว่าแบบลายมือน่ารักมาก อย่างเช่นอันนี้นะคะ ก็จะเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ คือเขาใช้ฟอนต์เหมือนแบบฟอนต์ลายมือที่แบบดูดิ อ่านง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็สีสันสดใสมากๆเลย มีสีครบทุกหน้าเลยนะ แล้วก็จะบอกว่าหนังสือของ Winner Study นะคะ ผลิตที่เกาหลีนะคะ ทุกคนทำให้เป็นกระดาษนะคะ ถนอมสายตาด้วยอ่าน แล้วก็สบายตาไม่ปวดตาด้วยนะคะ นี่เลยด้านล่างนะคะ เขาจะเขียนว่า Made in Korea นะคะ ทุกคนดีมากๆ สามารถอ่านไปแล้วก็ใช้สอบได้ทุกสนามเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนามสอบในโรงเรียนนะคะ หรือว่าจะเป็น O-NET GAT PAT 9 วิชาสามัญนะคะ ก็สามารถอ่านไปสอบได้เพราะว่าเนื้อหาเขาครอบคลุมมากๆเลยอ่ะให้ดูสีสันน่าอ่านสดใสมากๆเลย แล้วก็ดูแบบไม่ลายตาจนเกินไปด้วยนะคะ ส่วนฟอนต์ก็น่ารักมากๆ ดูดิทุกคนคือทำให้เราแบบรู้สึกอยากอ่านหนังสือขึ้นมาเลย ซึ่งเขาเรียบเรียงเนื้อหาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงตามหลักสูตรที่เรียนอยู่ในปัจจุบันนี้เลยนะคะ ทุกคนตรงกับเรื่องที่เราเรียนเลยอย่างเช่นนี่อันนี้มีตารางธาตุด้วยนะคะน่ารักมากเลยทุกคน คือเซตนี้นะคะ ราคา 590 บาทนะคะ คือจ่าย 1 ได้ถึง 2 เล่มบึกๆแบบนี้เลยนะคะ หนามากๆเลยแล้วก็ปริมาณเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็นร้อยหน้าเลยนะคะทุกคน และยังไม่พอนะคะ ซื้อหนังสือเรายังได้สิทธิพิเศษสุดคุ้มอีก 2 ต่อนะคะ ต่อที่ 1 ก็คือฟรีติวเตอร์จุฬานะคะ เราสามารถทักไปถามพี่ๆทางจุฬาได้เลยนะคะ ว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ค่อยเข้าใจอะไรอย่างนี้นะคะ พี่เขาจะช่วยอธิบายให้ฟรีเลยนะคะ ส่วนต่อที่ 2 นะคะคอร์สออนไลน์ฟรีตลอดชีพค่ะ คือเราสามารถดูแล้วก็เรียนเนื้อหาออนไลน์ได้เลยนะคะ ฟรีไม่มีวันหมดอายุเลยดูเมื่อไหร่ก็ได้ คือดีแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่ Winner Short Note ม.ต้นกันนะคะ อันนี้ก็จะรวม 5 วิชาเลยนะคะ ของม.ต้นตั้งแต่ม.1 ถึงม.3 นะคะ ภาษาไทย อังกฤษ วิทย์ คณิต แล้วก็สังคมนะคะ อยู่ในเล่มเดียวเลย แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แยกออกมาได้เป็น 2 เล่มอีกแล้วนะคะ ทุกคน หน้าแรกก็จะเป็นสายศิลป์เนาะ ส่วนเล่มที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นสายวิทย์นะคะ จะบอกว่าเนื้อหานะคะ ก็น่ารักไม่แพ้กันเลย คือสามารถอ่านแล้วก็สอบเข้าโรงเรียนดังนะคะ หรือว่าจะอ่านสอบโอเน็ตแล้วก็ทุกสนามสอบนะคะ ได้หมดเลย ใครที่ว่างๆช่วงนี้นะคะ ก็ซื้อหนังสือของ Winner Study มาอ่านได้เลย แล้วก็เปิดเทอมไปนี่คือแบบเก่งแน่นอน และเล่มนี้นะคะ ท้ายบทจะมีแบบฝึกหัดประลองปัญญาให้ด้วยนะคะ นี่เลยลับสมองกับพี่จุฬาคือเขาก็จะเขียนเอาไว้นะคะ แล้วก็เว้นไว้ให้เราตอบนะว่าเราเรียนมาเนี่ยอ่านมาเข้าใจไหมแล้วก็เป็นการทบทวนด้วยนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างเขาก็จะมีเฉลยแล้วก็คำอธิบายละเอียดมากๆเลย คือดีมากๆเลยทุกคนคือเราได้อ่านหนังสือแล้วก็ได้ทำแบบฝึกหัดทบทวนด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ซื้อหนังสือก็จะได้สิทธิพิเศษสุดคุ้ม 2 ต่อนะคะ ต่อที่ 1 คือฟรีติวเตอร์จุฬานะคะ แล้วก็ต่อที่ 2 ก็คือออนไลน์คลาสฟรีตลอดชีพเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยจากปกตินะคะ ราคา 520 บาท ตอนนี้เขาปรับราคาลงเหลือแค่ 490 บาทเท่านั้น คืออะไรจะคุ้มขนาดนี้ แล้วก็จะบอกว่าได้หน้าเพิ่มด้วยนะคะ นี่เลยคือหนังสือแบบน่ารักน่าอ่านมากๆเลยน้องๆม.ต้นก็คือแบบห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ยังแบ่งเป็น 2 เล่มได้อีกอะซึ่งจะบอกว่า Winner Study นะคะ เป็นเจ้าเดียวในไทยเลยนะคะ ที่ทำหนังสือแบ่งออกมา 2 เล่มแบบนี้คือสะดวกมากๆเลย เราไม่ต้องแบบพกเล่มหนาๆไปทั้งเล่มอย่างเงี้ย ก็สามารถแบ่งออกมาไว้อ่านได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเรามาต่อกันที่ข้อสอบกันบ้างดีกว่านะคะ อันนี้นะคะจะเป็น Winner 1000 Q คณิตศาสตร์นะคะ คือเป็นการรวมข้อสอบคณิตศาสตร์ 1,000 ข้อนะคะ โดยนิสิตจุฬาเลยนะคะ คือพี่เขาก็จะรู้ใช่ไหมว่าแบบข้อไหนควรออกข้อไหนเป็นแนวอย่างอะไรยังไงนะคะ แบ่งเป็น 2 เล่มอีกแล้วนะคะ ในเซตเดียวกันเล่มแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อสอบทั้งหมด 1,000 ข้อนะคะ ส่วนเล่มที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นเฉลยแบบละเอียดเลย ซึ่งเนื้อหานะคะเขาก็จะแบ่งตามระดับง่ายปานกลางยากนะคะทำให้เราได้ฝึกทำข้อสอบหลาย ๆ แบบนะคะ นี่เขาจะมีจุดตรงนี้ทุกคนเห็นไหม ถ้าเป็น 2 จุดนะคะ ก็คือระดับปานกลาง 1 จุดก็คือระดับง่ายนะคะ ส่วน 3 จุดแบบนี้นะคะ ก็คือระดับยากค่ะ ก็สามารถใช้เตรียมสอบ PAT 1 9 วิชาสามัญแล้วก็ O-NET ได้เลยนะคะ แล้วตรงสารบัญเขาเนี่ยคือรันใหม่ตามหลักสูตรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีเนื้อหาตรงตามหลักสูตรที่เราเรียนเลย สารบัญของข้อสอบนะคะ แล้วก็จะมีสารบัญเฉลยด้วย คือแบบตรงตามเนื้อหาปัจจุบันนี้เลยนะคะ ดีมากๆ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเล่มเฉลยนะคะ คือจะบอกว่าดูดิ แค่แบบด้านข้างก็น่ารักแล้วอะเป็นสีรุ้งเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเฉลยของบทต่างๆเนาะนี่คือในแต่ละข้อนะคะ มีเฉลยวิธีทำต่างๆหมดเลย แต่ละข้อนะคะ มีเฉลยละเอียดแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลยนะคะ แถมตรงนี้นะคะเขาก็ยังมีคำให้กำลังใจด้วยนะคะ ทุกคน คนเก่งไม่น่ากลัวเท่ากับคนที่ลงมือทำอ๋อนะเหมือนแบบปลุกไฟในการอ่านหนังสือของเราด้วยนะคะ คือจะบอกนะคะว่าเล่มนี้เนี่ยเขารวบรวมทำหนังสือนะคะ 6-7 เดือนเลยนะทุกคน แล้วก็ตรวจละเอียดยิบเลยนะคะ ก่อนที่จะตีพิมพ์ออกมานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมั่นใจได้แน่นอนว่าเนื้อหานี่ละเอียดแล้วก็ถูกต้องเลยค่ะ คือดีไซน์สวยแล้วก็น่าอ่านมากๆเลยนะคะ เล่มนี้นะคะ Winner 1000 Q คณิตศาสตร์นะคะ ราคา 560 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน เราก็มาถึงเล่มสุดท้ายกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Winner 1000 Q วิทยาศาสตร์นะคะ ที่จะรวมข้อสอบวิทยาศาสตร์นะคะ ทั้งเคมีฟิสิกส์ชีวะ แล้วก็ดาราศาสตร์นะคะ ครบหมดเลยไว้ในเล่มเดียวกันนะคะ ก็จะเป็นโจทย์ข้อสอบวิทยาศาสตร์ 1,000 ข้อนะคะ จะเป็นเนื้อหาของม .4 ถึงม .6 นะคะ ที่เอาไว้ใช้สอบ O-NET PAT แล้วก็ 9 วิชาสามัญนะคะ เนื้อหาคือดีมากๆ ก็จะเป็นการตะลุยข้อสอบจริงเลยนะคะ กับโจทย์ 3 ระดับเนาะ ก็จะเป็นระดับง่ายปานกลางยากนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเป็นการรวมข้อสอบเก่า 2 ปีย้อนหลังด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือครบจบในเล่มเดียวเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นเล่มเฉลยนะคะ แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ เราสามารถทักถามพี่ติวเตอร์จุฬาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ สีสันก็คือน่าอ่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็สบายตามากๆเลยเซตนี้นะคะ Winner 1000 Q วิทยาศาสตร์นะคะ ราคา 560 บาทนะคะทุกคน แยกออกมาเป็น 2 เล่มแบบนี้พกพาได้สะดวกมากๆเลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการรีวิวหนังสือ Winner Study ในวันนี้นะคะ คือส่วนตัวคือชอบมากๆเลยนะแล้วแบบแยกได้ 2 เล่มอย่างทุกคนแยกพกได้สะดวกมากๆเลย แล้วก็ได้สิทธิพิเศษอีก 2 ต่อเลยนะคะสำหรับใครที่ซื้อ Winner Short Note เนาะคือแบบไม่มีไม่ได้แล้วนะคะทุกคน ก็ถ้าใครนะคะที่สนใจนะเดี๋ยวจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ Line @winnerstudy นะคะ แล้วก็ถ้าซื้อ 2 เล่มขึ้นไปนะคะ ส่งฟรีไปเลยนะคะทุกคนนี่เพราะฉะนั้นต้อง 2 เล่มแล้วว่าทุกคน 2 หรือ 4 เลย <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวไปอ่านก่อนนะ